ก็เป็นอู่
ครับ
นะครับแปดเซียนรุ่น2
แปดเซียนรุ่นสอง
ฮะของ AC
ครับผม
นะครับ ก็ ผมว่าพบกับพี่ก็เลยดีกว่านะครับ
ได้ครับผม
ก็เป็น อู่ธนดลนะครับ
ครับ
ถ้างั้นก็ขอเชิญพี่ดุยนะครับ จากอู่ธนดลครับ
พี่ดุย
ครับสวัสดีครับพี่ดุยคัรับพี่ดุยเชิญตรงกลางครับพี่ดุย
สวัสดีคร บพี่ดุยเชิญเลยอ่ะตรงกลางเลยพี่ดุยครับจากอู่ธนดลนะครับผมชอบชื่อพี่ดุยมากอ่ะ
ฮะ
พี่ดุย ดุยมีความหมายไหมพี่ มันคืออะไรอะพี่
ก็คงมีความหมายครับ
เดี๋ยวเสียว่าพี่ดุยก็ไม่รู้เหมือนกัน
ครับ
ก็แต่ชื่อน่ารักดีพี่ดุยนะฮะผมชอบนะงั้นผมก็ต้องขอบคุณพี่ดุยด้วยนะวันนี้มา
ครับ ครับ
ฮะ
ร่วมรายการเรานะฮะจากอู่ธนดลนะครับก่อนอื่นถามก่อนดีกว่าในส่วนของอู่ธนดลอยู่ตรงไหนอย่างไรครับพี่ดุย
ฮะ
อู่ธนดลตั้งอยู่ที่ถนนลาดปลาเค้านะครับ
ครับผม
ซอย52นะครับ
ก็ไม่ไกลเนาะแถวลาดปลาเค้านี่เอง
ครับ ครับใช่ครับ
นะครับผมก็เรียกว่าในส่วนการติดตั้งแก๊สใครสนใจก็ไปเจอพี่ดุยได้
ได้เลยครับ
ตอนแรกนี่ผมแอบมองนะนึกว่าพี่ดุยแบบเป็นทหารนะ โอ้โหตัวหุ่นใหญ่มากเลยพี่
ครับ
เนาะพี่ดุยของเรานะฮะอ่ะพี่ดุยครับเมื่อกี้เราคุยกันไปเกี่ยวกับการเช็คตรวจเช็คแบบว่าการติดตั้งแก๊ส
ครับ
เมื่อกี้เราดูทางด้านหน้ากันไปแล้วในส่วนของทางอู่ธนดลเองเนี่ยมีการตรวจเช็คไงบางทีเกิดสมมติเราพูดถึงทางอู่ก่อนดีกว่าถ้าเกิดรถที่อยากจะตรวจเช็คไปอู่ปุ๊บอู่จะตรวจเช็คอะไรให้บ้างฮะเบื้องต้นสำหรับในเรื่องของการแก๊สรั่วหรือว่าการ
เบื้องต้นก็จะเป็น ถ้าเป็นระบบแก๊สระบบหัวฉีดหรือระบบมิกเซอร์ก็ดีนะครับ
อะไรต่างๆฮะ ครับ
เราจะดูเช็คให้หมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องท่อยาง
ครับ
นะครับจุดรอยรั่วต่างๆนะครับแล้วก็กรองแก๊สนะครับแล้วก็ปรับจูนถ้าเป็นระบบหัวฉีดก็จะปรับจูนด้วยระบบคอมพิวเตอร์
อือฮึ อ่าฮะ ครับผม
นะครับถ้าเป็นระบบมิกเซอร์ก็จะตรวจสอบให้ระบบสมบูรณ์นะครับหัวเทียนกรองอากาศ
ฮะ อืม
ท่อยางต่างๆนะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงที่
ครับ อืม
ท่านผู้ใช้รถเนี่ย
ครับ
จะเดินทางออกต่างจังหวัดออกทริปกัน
ใช่ไปเดินทางไกลๆนะฮะ
ใช่เพราะฉะนั้นต้องตรวจเช็คโดยละเอียดเพราะแก๊สเนี่ยมัน
ครับอ๋อ
เป็นลักษณะของความปลอดภัย
ฮะ
เนี่ยสำคัญการใช้งานจะได้
อ๋อ
perfect นะครับสมบูรณ์นะ
นะฮะเนาะใช่ไหมตรวจเช็คให้
ใช่
ครบก่อนจะดีกว่าเพราะว่าไปทีปุ๊บเนี่ยจะได้ไม่ไปเสียกลางทางเนาะแล้วทำให้เราแบบว่าแบบไปเที่ยวจะไม่สนุกนะ
ใช่ ถูกต้องครับ ใช่ครับ
สำหรับเมื่อสักครู่นี้นะฮะเบื้องต้นไปแล้วเกิดถ้าเกิดไปอู่เนี่ยส่วนใหญ่ตรวจเช็คอย่างที่พี่แจ็คบอกว่าจะมีอุปกรณ์เฉพาะเลย
จะมีอุปกรณ์เฉพาะครับ
ใช่ครับ
อือฮึ
จะเป็นตัวจับเป็นดิจิตอล
เป็นดิจิตอลเลย
ถ้าเวลาเจอแก๊สรั่ว
ฮะ
เดี๋ยวจะร้องสัญญาณเตือนเลย
จะร้องเหมือนที่พี่แจ็คบอก
ลองไปแล้วลองไป
ใช่
ร้องไงนะพี่ร้องไงนะพี่แจ็ค
แล้วลองไปติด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 
ถ้า
ร้องมา
เกิดสมมติว่าแก๊สรั่วน้อยติดติด
ใช่ครับ ถ้ารั่วเยอะก็
รั่วเยอะ ตืดตืด รั่วเยอะมากตืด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 อย่างนี้เลยใช่ไหมผมเหมือนไหมพี่
อ่า
ได้อยู่นะ
ใช่ใช่
โอเค อ้าวเมื่อกี้เราเช็คด้านหน้าไปแล้วครับคราวนี้เมื่อกี้พี่แจ๊คบอกว่าเป็นวิธีการเช็คเบื้องต้น
ครับ
สำหรับรถที่แบบใครอาจจะไม่มีเวลาอยู่ที่บ้าน
ใช่
ก็ลองเช็คดูอย่างเมื่อกี้ถูกต้องไหมพี่
สามารถ ถูกต้องครับถูกต้องก็คือเบื้องต้นก็คือใช้
ได้เลยใช่ไหม
สบู่หรือว่าน้ำยาสระผมนะฮะ
ครับ อืม
ใส่ฟองน้ำหรือสกอตไบรท์สองหน้าที่มีอยู่ในบ้านนะไม่ต้องไปซื้อนะฮะ
ฮะ ครับ อืม
ขันสักใบหนึ่งแบบลักษณะตะกี้นะฮะแล้วก็ดูตามข้อต่อต่างๆของข้อต่อทองแดงข้อต่อหม้อต้ม
อ๋อ ฮะ ครับผม อืม ฮะ
นะครับตรงนี้เราสามารถตรวจสอบได้เองเบื้องต้น
ได้เลยแบบเมื่อกี้เลย
ถ้ารั่วเนี่ยจะมีฟองอากาศเหมือนลูกโป่งเลยปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดออกมา
จะปุ๊บปุ๊บปุ๊บออกมาอย่างนี้เลย
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อ่าใช่ครับ
เป็นฟองออกมาเลย
เป็นฟองครับใช่ครับ
ฮะ
อ๋อนะฮะ
ใช่ครับถึงต้องใช้น้ำสบู่ไงฮะ
ฮะ
น้ำสบู่หรือว่าแชมพูสระผม
ครับผม
จะเห็นชัดถ้า pressure แรงดันมันสูงเนี่ยมันจะ
อืม
เป็นลูกโป่งเลย
ออกมาเลยชัดเจน
ใช่ ถูกต้องครับอันนี้เราก็ต้องรีบแก้ไขละ
อ่ะเมื่อ ต้องรีบแก้ไขแล้ว
ใช่ถูกต้องครับ
เมื่อกี้ด้านหน้าผ่านไปแล้วคราวนี้ถึงด้านหลังมาดีกว่าเดี๋ยวเราให้พี่ดุยเป็นคนตรวจสอบให้เรานะสำหรับคันนี้เป็นรถของน้องทีมงานของเราเองเดี๋ยวผมขอเตรียมอุปกรณ์แป๊บนึงนะฮะอ่ะงั้นผมฝากนี่หน่อย
ได้ครับได้ครับ ได้ครับ
นะฮะ โอเค อ่ะ ผมเตรียมเหมือนเดิมนะ ใช่ไหมฮะใช้ป่ะฮะต้องใช้ป่ะฮะ
ใช่ครับ อันนี้คือภาชนะที่อยู่ในบ้านนะครับ
ครับผม
ที่เราสามารถเตรียมได้ง่ายที่สุด
ไอ้นี่ไม่ได้อยู่ในบ้านครับนี่อยู่ในบริษัทเราเลยครับพี่ดุยครับไม่ได้ใช้จริง
ใช่ครับ เป็นสไลด์ก็ได้นะครับ
ส่วนอะไร
ได้หมดเนาะ
แล้วก็ ใช่เป็นสไลด์แล้วก็เนี่ยธรรมดาที่ล้างจานเนี่ยฮะ
ครับผม
อันนี้คืออยู่ที่บ้านนะครับ
ครับ
แต่ถ้าไปที่สถานบริการติดตั้งแก๊สทั่วๆไปก็จะเป็นเครื่องมือพิเศษเฉพาะนะครับ
ติดตั้งแก๊สเครื่องมือพิเศษ
ไม่ใช่แบบนี้
ไม่มี
ปุ๊บเป็นแบบนี้มาเลย
ไม่ใช่แบบนี้
ไม่มี
นี่คือเครื่องมือพิเศษไม่ใช่
อันนี้เราเบื้องต้นทำได้ด้วยตัวเองที่บ้านนะครับโอเค
นะเดี๋ยว ครับผม เดี๋ยวผมขอลองนิดนึงได้ไหมฮะผมไม่รู้ว่าจุดรั่วซึมต่างๆตรงนี้รั่วไหมฮะ
ได้ครับได้ครับ
ผมไม่รู้ครับ
โอ้ไม่รั่วไม่รั่วไม่มีฟองไม่มีฟองนี่รถ อ๋อล้อเหรอพี่ไอ้สั่งผมต้องทำตามครับอ๋อตรงนี้
อ๋อเหรอล้อด้วย เออ
โอ้จุดลมจุดลม โอ้ไม่รั่วไม่รั่วไม่รั่ว
ไม่รู้อ๋อ
ไม่รั่วนะฮะ
เกือบจะทั้งคันแล้วนะเนี่ย
เดี๋ยว ตามขอบกระจกเป็นไงบ้าง โอ้ไม่รั่ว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 ไม่มีลมออกครับพี่ดุยครับ ฝั่งนี้เป็นไงเป็นไงโอ้ไม่รั่วไม่รั่วไม่รั่ว นะไม่รั่ว
โอเคครับคราวนี้เราจะมาดูวิธีเช็คแบบง่ายๆนะครับ
ครับผม ฮะ
แบบสามารถทำได้เองอันนี้จะเป็นถัง นะครับรุ่นเก่านะครับที่จะเป็นมือหมุนนะครับ
ครับ
อันนี้เวลาเช็คเนี่ยจะเป็นพวกข้อต่อเห็นไหมฮะ
ครับผม
ข้อต่อต่างๆที่รั่วนะอันนี้ข้อต่อของสายเติม นะฮะอันนี้คือวาล์วระบบรุ่นเก่า
อืม
จะเป็นแบบมือหมุนเป็นข้อต่อแบบสายเติมนะฮะ
ฮะ ครับผม
ส่วนตรงนี้จะเป็นแป๊บทองแดง
ครับผม
ฝั่งทองแดงนี่คือฝั่งที่ออกหม้อต้ม
ฮะ
นะครับเดี๋ยวเราจะมาเช็คข้อต่อนะ
ฮะ
เอาข้อต่อสายเติมก่อน
อ๋อดังนั้นคือเราต้องเปิดตัวนี้ออกมานะครับ
ใช่ เช็คข้อต่อสายเติมต่างๆเนี่ยนี่คือไม่รั่วถ้ารั่วจะมีฟองอากาศ
โอเค ครับผม
เป็นลูกโป่งออกมานะครับ
อืม ฮะ
ต่อไปก็จะเป็นฝั่งที่เป็นทองแดง
ครับ
ที่เป็นข้อต่อนะฮะที่เข้าต่อกับวาล์วนะฮะ
ครับผม อืม
ให้ดูนะครับ นี่ก็คือไม่รั่วเหมือนกัน
นี่ คือพวกนี้นี่คือเราก็สามารถที่จะใช้น้ำหรือว่าฟองสบู่
ใช่ครับใช่
จิ้มไปได้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะใช่ฮะ
ใช่ใช่
ไม่มีผลแต่อย่างใดมาข้างหน้าเลย
อันนี้คือสมัยก่อนเนี่ย
ไม่มีฮะ
ครับ
ไม่มีเครื่องมือพิเศษเหมือนปัจจุบันนี้นะครับเราก็ต้องใช้วิธีแบบนี้
ฮะ อืม
นะครับเพื่อจะเช็ครอยรั่วนะครับ
ฮะ ฮะโอ้จุ่มหนักกว่านั้นอีกก็ได้นะครับพี่ดุยครับ
โอเคถ้าเรา
แต่ดูฟองมันเยอะมาก
พบรอยรั่วนะครับเราก็จะเห็นเป็นฟองอากาศ
โอเคครับ
ผุดออกมานะครับ <laughs> โอเคนะครับหลังจากนั้นก็เดี๋ยวก็จะใช้ผ้าชุบน้ำทำความสะอาดเช็ดนะครับ
ฮะ
อ๋อนะแต่คันนี้ไม่ต้องครับคันนี้น้องบอกว่าเขาชอบแบบนี้
แล้วก็ปิด อ๋ อชอบแบบคลาสสิกคลาสสิกโอเคได้นะครับ
ชอบสไตล์นี้คลาสสิกคลาสสิกเป็นสไตล์ฟองสบู่เขาชอบเพราะเขาเป็นคนชอบฟองสบู่
ครับ
นะฮะคนนี้นะฮะ
และจริงๆจริงๆอีกจุดหนึ่งนะครับที่เราจะเช็คนะครับก็คือจะเป็นส่วนของหัวเติม
ฮะ ครับผม นะครับผมให้นี่คือน้องเกมของเราอยู่ด้านบนนะครับห้องตัดนะครับแอบดูนิดนึงครับลองมาดูที่ผมครับ
นะครับ
นี่ ไม่รู้
ครับผม อีกจุดหนึ่งที่หลังจากติดตั้งแก๊สแล้ว หรือว่าทุกครั้งเนี่ยช่างจะเช็คก็คือจะเป็นจุดของหัวเติมซึ่งอยู่ด้านล่างนะครับ
ครับผม ครับ อ๋อ
ซึ่งบางทีเนี่ยถ้าเกิดว่า หัวเติมรั่วเนี่ยนะฮะมันจะมีลักษณะมีกลิ่นแก๊ส
ฮะ อ๋อคือตรง
ใช่ตรงหัวเติม
คือตอนแรกผมคิดว่าตรงหัวเติมไม่น่าจะต้องเช็คน่าจะเช็คแค่ตรงนี้กับข้างหน้าแต่จริงๆแล้วหัวเติมก็ต้องเช็คเหมือนกัน
จริงๆแล้วจริงๆแล้วตรงหัวเติมเนี่ยครับปัญหาที่เจอคือว่าปั๊มแก๊สสมัยเนี้ยจะเป็นแบบขอเกี่ยว
เช็คฮะ
ฮะ
แล้วก็บางครั้งเนี่ยหัวเติมยึดมาไม่แน่น หรือว่ามีการโยก
อ๋อ ฮะ
บ่อยๆจะทำให้หัวเติมด้านนี้รั่ว
อ๋อ ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นการรั่วแค่แก๊สที่ค้างสายอยู่
ครับ
นะครับมันไม่ได้รั่วมาจากในถังนะฮะ
อ๋อ
เพราะถังตัวนี้เข้าได้อย่างเดียวออกไม่ได้
อ๋อ
มันจะรั่วค้างสายมันก็จะเป็นไอออกมา
ครับ
ทำให้ผู้ใช้รถตกใจว่าเอ๊ะสาเหตุมันรั่วเพราะอะไร
มีกลิ่น
อ๋อ
มันจะมีกลิ่นแก๊สครับแล้วตกใจจริงๆเพราะ
ใช่
อ๋อ
ฉะนั้นเราก็ต้องเช็คด้วยเบื้องต้น
อ๋อโอเค
นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดแก๊สมันหมดสายไปมันก็คือจบนะครับ
ครับผม
โอเคนะครับ ตรงหัวเติมตรงจุดนี้
นี่ครับ เช็คครับ
โอเคนะครับ วิธีหมุนของเขาเนี่ยจะหมุนทวนนะครับไม่หมุนตามนะ
ครับผม เปิดมาเรียบร้อยแล้ว
ครับผม โอเคเช็คอีกจุดหนึ่งนะฮะ
โอเค นี่ครับโอ้นี่มันอยู่ลึกนะเนาะ
เป็นตรงนี้นะครับ ครับผมไม่รู้
เห็นไหมเอ่ย
เช็ควาล์ว
เห็นไหมครับ
นะฮะ
ตรงจุดนี้นะฮะหัวเติมไม่รั่วนะครับ
โอเคครับ
ดีมากครับ
โอ เค ขอดูนิดนึงฮะ
โอเคอันนี้เรียบร้อยเราก็ปิดนะครับ
โอเคครับไม่รู้
พยายามปิดฝานะครับเพราะว่าเดี๋ยวสิ่งสกปรกมันจะเข้าไปนะครับ
ครับผม โอเค
โอเคปิดให้แน่นนะครับโอเคเรียบร้อย
เรียบร้อยนะฮะ
ครับผม
เช็ควาล์ว
ครับ
ตรงนี้ถือว่าไม่รั่วเนาะ
ไม่รั่วครับไม่รั่วแต่เลอะครับเลอะ
แต่เลิกครับโอเคครับ กล้องของเรา
ครับผม
เห็นไหมฮะวิธีการเห็นไหมฮะฟอง
จะทำเดี๋ยวทำ
เพียบเลย
นะฮะ
นี่ครับต้องตรวจด้วยนะคุณผู้ชมนะจริงๆแล้วเนี่ยบางทีมันอยู่หลบตามซอกตามหลืบอะไรพวกนี้นะฮะเราอาจจะ
เดี๋ยวดูนี่ เผื่อมันเปิด
วิธีดันนะแก๊สจะมีแก๊สค่ะ
โอ้ยเฮ้ย เฮ้ยผมตกใจ เฮ้ย วันนี้ตกใจจริง
อันนี้คือแก๊สรั่ว
อันนี้คือแก๊สรั่วใช่
เอาแกรั่วฮะ ขอบคุณมากครับอ๋อที่กิ๊กยักยักกันอยู่เมื่อกี้ใช่ไหมพี่ไอ้ของเรา
ใช่ครับ อันนี้คือจะมีแก๊สค้างอยู่
ผมรู้แล้วว่าอะไร ครับผม
จะได้กิน
ที่แป๊บนะครับ
เราจะได้กลิ่นแก๊สนะฮะ
โอ้
เราจะได้กลิ่นแก๊สไหมครับ
ได้กลิ่นฮะ
กลิ่น
โอ้ชัดเจนฮะโอ้ อู้
อ๋อครับไอ้ตรงนี้ไม่รั่วครับ
เอาตรงนี้ไม่รั่วเหรอฮะอ๋อเมื่อกี้ผมเอามือวางไว้ผมขอโทษ
ครับไม่รั่ว
ผมไม่เห็น เมื่อกี้ตอนก้มลงไปดูอย่างนี้ไงผมบอกเฮ้ย
อ๋อ
ไม่เอาไม่รั่ว
เอาไม่รั่วโอเค
โอเคไม่รั่วครับ คืนครับ โอ้อ้าวตบมือให้หน่อย เห็นไหมฮะวิธีการเช็คของเรา อู้เมื่อกี้ผมตกใจจริงพี่แจ๊ค โอ้ดีไม่กรี๊ดออกมาเกือบหลุดสาวแล้วเมื่อกี้แอะอย่างเงี้ยแย่เลยอ่ะ นี่คือวิธีการเช็คเบื้องต้นนะครับสำหรับรถที่อยู่ที่บ้านหรือว่าคุณผู้ชม
ฮะ
บางทีอาจจะไม่มีเวลาไปที่ศูนย์บริการก็ตรวจเช็คแบบนี้ได้
ฮะ
ใช่ครับด้วยตัวเอง
นะครับเบื้องต้นด้วยตัวเอง
นะครับแล้วก็เดี๋ยวหลังจากตรวจเสร็จเราก็เอาผ้าชุบน้ำเช็ด
ครับผม
นะครับจะได้ไม่เป็นคราบสบู่ครับ
นะฮะ
แค่นั้น
ถ้าเกิดสมมติว่าเราตรวจเช็คแบบนี้ปุ๊บแล้วเกิดรอยรั่วขึ้นมา
ครับ
ขั้นต่อไปเราควรจะทำยังไงดีพี่ดุย
ขั้นต่อไปใช่ไหมครับ
ครับผม
เราต้องปิดการใช้งานของแก๊สก่อน
ครับ
นะฮะถ้าเป็นถังรุ่นเก่าลักษณะนี้เราจะปิดวาล์ว
ครับ
นะครับปิดวาล์วให้สนิทเลยนะครับแล้วก็ปรับเป็นระบบน้ำมัน
ครับผม
แล้วขับไปที่ศูนย์บริการที่เราติดตั้ง
ครับ
นะครับให้เขาแก้ไขให้ตรงจุดนี้เพราะถ้าเกิดว่าเราไม่มีเครื่องมือในการใช้ในการปรับขันเนี่ยมันจะทำให้
ครับ
ไม่สามารถหยุดรอยรั่วได้
อ๋อ
นะครับ
นะครับ
ครับผม
ตรงส่วนไหนครับที่ถือว่าถ้าเกิดรอยรั่วแล้วถือว่า มีผลมากที่สุดหรือว่าอันตรายที่สุดหรือว่าควรจะเข้าตรวจเช็คทันทีตรงไหน
จริงๆแล้วทุกจุดนะครับ
ใช่
ฮะ
แต่จริงๆแล้วจุดที่สำคัญก็คือจุดที่เป็นหน้าเครื่อง
ครับผม
อันนี้เพราะว่าจุดที่เป็นหน้าเครื่องเนี่ยถ้าระบบแก๊สเนี่ย pressure แรงดันออกมามากๆนะออกมาเกินเนี่ยแล้วไปประจวบเหมาะกับ
ครับ
มีอุปกรณ์ไฟฟ้าลัดวงจรอยู่เนี่ย
ครับ
มีประกายไฟ
อาจนะครับอาจจะนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ย ปริมาณเชื้อเพลิงปริมาณอากาศปริมาณไฟต้องพอดีถึงจะสามารถจุดระเบิดได้
ครับ
ถือว่าสามารถทำให้เกิดไฟลุกได้
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ ผมมองว่าถ้าเราไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยตัวเองเนี่ยนะครับเราปิดวาล์ว
ฮะ ฮะ
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าการติดตั้งแก๊สแต่ละที่เนี่ยเขาจะสาธิตวิธีการใช้งาน
ครับ
พร้อมกับสาธิตวิธีการปรับหรือปิด ในจุกเติมแก๊สในส่วนของเติมแก๊ส1นะในส่วนของมัลติวาล์ว
ฮะ ครับ
นะครับจะหยุดการทำงานของแก๊สในระยะหนึ่งก่อนแล้วปรับเป็นน้ำมันแล้วคุณก็วิ่งไปที่ศูนย์บริการที่คุณติดตั้งให้เขาแก้ไขรอยรั่วตรงจุดนี้
ครับ อ๋อ
ฮะ
นะครับ
นะฮะโอ้โหเป็นไงล่ะคุณผู้ชมเห็นไหมฮะนี่ก็คือวิธี
ดีที่สุดนะครับ
ใช่
การตรวจเช็คแบบง่ายๆนะครับมีคนถามมาครับถ้ารั่วแล้วสามารถขับต่อได้หรือไม่ครับ
ถ้ารั่วแล้วสามารถขับต่อได้ไหมนะครับ
ครับ
ถ้าเป็นผู้ใช้รถเนี่ยผมคิดว่าคงไม่มีใครกล้าขับ ถ้าเป็นคุณผู้หญิงอาจจะต้องจอดรถเลยแหละ
ใช่ไหมฮะคือบางทีเราตอนแรกคือไม่รู้ไงพอไม่รู้อาจจะขับไปโดยที่ไม่รู้แต่พอรู้ปุ๊บโอ้ไม่กล้าเลยคราวนี้
ครับ คื ออันดับแรกต้องมีสติก่อนครับ
ฮะ
นะฮะแล้วก็ต้องรู้ด้วยว่าอุปกรณ์ของเราเนี่ยมันทำงานยังไง
ฮะ
นะครับเราไปปิด
ครับ
สวิตช์ใช้น้ำมัน หรือว่าเราไปปิดวาล์วแก๊ส
ครับ
ให้แก๊สหยุดทำงานเบื้องต้นก่อน นะครับแต่จริงๆแล้วถ้าปริมาณแก๊สออกมาซึมๆถ้าคนที่มีความรู้เนี่ยเขาจะไม่กลัวครับ
อืม อืม
เพราะมันปริมาณมันไม่พอกับอากาศและไฟ
อืม
มันจึงไม่สามารถทำให้เกิดติดไฟได้ นะครับแต่ถ้าไปช่วยแรงดันรั่วเกินเนี่ยนะครับมันดีวาจะถูกสั่งให้ตัดการทำงานทันทีปลอดภัยครับไม่ต้องห่วง
เออ ครับ ปลอดภัยแน่นอนนะฮะ
ครับเพราะฉะนั้นระบบแก๊ส
ก็
lpg เนี่ยปลอดภัยมากนะครับไม่ได้อันตรายอย่างที่ทุกคนคิด
ครับผม นะฮะ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ย AC เนี่ยมีผลิตภัณฑ์ออกมาหลายตัวมากนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยความปลอดภัยค่อนข้างสูงนะครับ
นะครับผม
ขอให้สบายใจได้ครับ
นี่
ฮะ
วันนี้พี่ดุยมาการันตีเองเลยว่าปลอดภัยแน่นอนนะครับ
ใช่ ฮะ
เมื่อกี้เราพูดถึง LPG ไปแล้ว
ครับ
อย่างนี้ถ้าเกิดสมมุติเราขอย้อนไปแบบหลายๆคนอาจจะใช้ในรูปแบบมิกเซอร์บ้างดีกว่าเนาะ
ระบบมิกเซอร์
เป็นยังไงฮะเหมือนกันไหมฮะการตรวจเช็ค
การตรวจเช็คเหมือนกันครับ
ครับผม
นะครับแต่หม้อต้มแต่ลูกก็มีกรองแก๊สมีฟิลเตอร์เหมือนกันนะเหมือนรถมีกรองอากาศ
ครับ อือฮึ ฮะ
แก๊สก็มีฮะ
ครับผม
มีกรองสิ่งสกปรก
อือฮึ
นะครับ
ดังนั้นก็คือตรวจเช็คเหมือนกันเลย
ตรวจเช็คท่อนะครับตรวจเช็คหม้อต้ม
ครับ
ตรวจเช็คกรองแก๊สตรวจเช็คท่อยางแก๊สต่างๆนะครับแล้วก็ข้อต่อรอยรั่วต่างๆแล้วก็
ครับผม ครับ
สิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้คุณใช้แก๊สได้อย่างมีความสุขละ
นะฮะแล้วก็สบายใจมากขึ้นนะครับเมื่อกี้พูดถึงแบบมิกเซอร์ไปแล้วการตรวจเช็คแบบหัวฉีดไปแล้วในรูปแบบของ
นะครับ ใช่
LPG ถ้าเกิดเป็น NGV ล่ะฮะตรวจเช็คเหมือนกันไหม
NGV ก็ตรวจเช็คเหมือนกันนะครับแต่
เหมือนกันครับ
ครับ
ว่าจริงๆแล้ว NGV เนี่ยเขาจะมี ให้เราไปตรวจทุกๆระยะ แต่กำหนดแต่ละของแต่ละที่นะครับ 1 ปีครั้งหนึ่ง
อืม ครับ อืม 1 ปีครั้งหนึ่ง
ของ CNG นะครับ
นะครับ
LPG ก็อย่างน้อยๆ1 ปีครั้งหนึ่งเหมือนกันครับ
อืมนะ
นะครับแต่สำหรับของทางธนดลออโต้แก๊สเนี่ย จะมีไปรษณียบัตรไปเตือนลูกค้าทุกๆ6 เดือนให้เข้ามาตรวจเช็คอันนี้เพื่อความปลอดภัยของลูกค้าเองใช่
ฮะ อ๋อมีส่งไปด้วย นะครับผม
เพื่อความปลอดภัยของลูกค้าเองนะครับ
นะฮะโอ้เยี่ยมมากเลยนะฮะก็ถือว่าเหมือนกัน
แล้วเราก็บริการให้ฟรีด้วยไม่ได้คิดมูลค่านะครับ
โอ้โห เรียกว่าเป็นการแก้ที่ต้นเหตุเลยก็คือหมายถึงว่ายังไม่ทันถึงเวลามาตรวจเช็คก่อนเลยคุณจะได้ใช้แบบสบายใจ
อ่าใช่ครับ ใช่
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 นะครับผมแหม่สุดยอดจริงเลยครับนี่ก็คือเป็นเรื่องราวของการตรวจเช็คนะฮะรอยรั่วเบื้องต้นนะฮะสำหรับใครที่ติดแก๊สผมเชื่อนะว่าปริมาณรถที่ติดแก๊สตอนนี้น่าจะเยอะมากๆล่ะ
เยอะครับ
นะครับแต่หลายๆคนอาจจะส่วนหนึ่งก็แหมไปที่อู่แก๊สเลยก็แล้วกันหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดคุณมีเวลาอยู่ที่บ้านนะตอนเช้าก่อนไปทำงานก็ได้เนาะลองมาเช็คดูก่อนเบื้องต้นเป็นยังไงพอรู้สาเหตุปุ๊บอ่ะส่งเข้าซะก็จะได้สบายใจ
ฮะ
ถูกต้องครับ
ใช้งานได้อย่าง
ถูกต้องครับ
ให้ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญชำนาญ
สะดวก ครับ
ตรวจเช็คโดยละเอียดนะครับจะได้ใช้งานแบบปลอดภัย
ครับผม
นะครับแล้วก็จะได้มีความสุขกับการใช้แก๊ส
นี่
เพราะว่าประหยัดนะครับ
นะครับผมเยี่ยมมากๆเลยนะฮะ